สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกช่อลัดดาแบบใหม่ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ แบบง่ายๆนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 85 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 แบบนี้นะ เส้นที่ 4 นะคะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมากดๆจับๆให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะอย่างนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาคือช่องนี้นะคะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม 5 เส้นแล้วพาดนะ 1 2 3 4 5 จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดมาแบบนี้นะ ต่อเลย 1 2 3 4 5 จับริบบิ้นพาดมา ต่อเลยนะคะ1 2 3 4 5จับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น5เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาแบบนี้นะคะต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะจะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะแบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกช่อลัดดาแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ